สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกคือเก่าครับผมกับการ LA กินแซบ มีพาพี่มาน้องมากิน ตำบักถั่ว ใส่บักกอก ใส่บักเขือเคียทำกันจนแซ่บพี่น้องตำมาแล้วเลยพี่น้องเลย ตำมาแล้ว ตำบักถั่วถั่วปีถั่วไร่พี่น้อง บ้านพี่น้องเอิ่นอย่างนอกเอิ่นคือกันบ่ถั่วปีถั่วไร่ แซ่บๆทำกัน ผักกับผักแก้มก็มีผักพายลวกต้มหน่อไม้ ทอดปลาพี่น้อง <coughs> ทอดปลาปลาทอด ท้องปลาผู้เฒ่าเฮ็ดว่า <coughs> ผักพายผักพายหน่อยก็มีพี่น้องเอิ้นจั่งใดทางพี่น้อง ผักพาย สดเหลือผักพายลวกผักขันจอง ต้มหน่อไม้ อะ จะบอกหลายอย่างห้ามพี่น้อง จวด กล่องเขาคือเก่าพี่น้องเอ้ย อ่ะ เห็นมันรอบพี่น้องเอ้ยน้องเห็นบ่ ตำบักถั่วปี แซ่บๆขึ้นมา อืม อืม ผักกันจองลวก ผักพายหน่อย ท้องปลาคอทอด ปลาคอหน้า อืม ครับ เป็นแขก กินน้ำมันหน่อยพี่น้อง <coughs> มันมีแนวรองคอ <laughs> ติดข้อยาอีกแล้วเนาะอ่ะ อืม กระเพราพี่น้อง ใส่ประกอบ กรอบกับฝาดคุณได้ ใส่ข้าวบักเกียเลียน บักเกียเคีย ผักไผ่ลวกมันจะออกหวานนิดหน่อย เอาไปปิ้งไปย่างมันจะหอม อืม ข้าวปลา ต้มน้ำมัน เห็นจากใจลืม <coughs> กดติดตามกดลงใจ ซับสไครต์ให้กันนำได้พี่น้องกดจมกดแชร์ให้นำเด้อ ให้มีกำลังใจ ให้คลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกัน <coughs> ครับใหญ่ๆพี่ๆพี่น้องเด้อ ตำบักถั่ว ผักพายลวกผักกำจองลวก ตามด้วย หนังท้องปลาคอหน่อย ปลาคอหน้าพี่น้อง ทอด อืมครับ ผักพาย โอ้ขอตายไม่ต้องเลย แซ่บ ต้มน้ำใหม่ อืม ตำบักถั่วปีตัวไล่ <coughs> เส้นมะเขือเทศ เอามาแม่นมะเขือเทศมะเขือเขี้ย ก็บักกอกพี่น้อง ใจเอา บ่ได้ใส่บักนาวด้วยนี่เด้อ เขือเทศก็บักกอกมันบักเขือเขี้ยก็บักกอกก็สมแล้ว ฮะ สำหรับพี่น้องอย่าลืมกดติดตามกดให้กำลังใจกดดวงใจ ซับสไครบ์กดจมกดแชร์ให้กันนั้นไปด้วยพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ